จะต้องทนต้องเสียน้ำตาแค่ไหน อยู่ให้คนอื่น
สนับสนุนโดย มงกุฎทะเลปลาแมคเคอเรลในน้ำปลาร้าปรุงรส
เขาได้ลวงเล่นกัน คนที่คิดว่ารักมาก
ลง ลงพี่ลง พี่ลงครับ
ว่าไง
วันนี้พี่ลงว่างเปล่า
ทำไมอ่ะ
พอดีคุณศิวาเขาอยากคุยกับพี่ฮะ
วันนี้
ครับ
ตอนนี้เนี่ยนะ
ครับ
แล้วรู้หรือเปล่ามันจะคุยเรื่องอะไรเนี่ย
น่าจะเรื่องละครครับเห็นนัดประชุมทีมด่วนเลยครับ
โอ้โหนี่มันทำงานเป็นหรือเปล่าวะเนี่ย มาเรียกประชุมตอนนี้ใครจะมาทันวะ แก้วเรียกประชุมด่วน
คะ เราประชุมเบรกกันไปแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ละครเรื่องไม้
เรื่องใหม่ เรื่องไหนอะคะ
ก็เรื่องที่คุณต้องกำกับไง
ฮะ พี่คะ คือแก้ว
เรื่อง ทีมงานเนี่ย แก้วก็เลือกนะว่าจะเลือกใคร แต่ผมบอกไว้ก่อนนะอย่ามายุ่งกับทีมผม
ค่ะแต่ว่า
เรียกทีมประชุมด่วนเลย
พี่ลงคะ แก้วต้องทำจริงๆเหรอคะ
แล้วคุณคิดว่าใครอยากทำงานกับมันนะ ผมคนหนึ่งไม่ทำงานกับมันแน่นอน คุณอยากทำไหมล่ะ ถ้าไม่อยากทำก็กลับบ้านไป แล้วก็ไม่ต้องมาที่นี่ เข้าใจนะ
ค่ะ
รีบประชุมด่วน
พี่ลง
พี่แจ่มครับ ช่วยเก็บสิวที่หน้าผากให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ช่วงนี้งานเยอะมาก
ไม่ต้องห่วงพี่เคยทำให้ว่าไม่หล่อหรอ
ขอบคุณครับ ผมเนี่ยสบายใจตั้งแต่รู้ว่าพี่เป็นคนแต่งแล้ว
บ้า
สวัสดีค่ะพี่แจม
เอ้า สวัสดีจ้ะแก้ว
พี่แจมเห็นพี่ครูไหมคะ
ไม่รู้สิเห็นออกไปไหนไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย แก้วออกไปดูข้างนอกแล้วไม่เจอเลยอะค่ะ
มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
พอดีว่ามีประชุมด่วนนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะตามสบายค่ะเดี๋ยวแก้วลองโทรดูก่อนก็ได้ค่ะ
โอเค
เอา
เออ เดี๋ยวคงมามั้งแก้ว
แก้วกลัวว่าจะไม่ทันนะสิคะ แก้วไม่รู้ว่าพี่ครูเขาติดต่อใครไว้บ้าง อีกอย่างเบอร์โทรศัพท์ก็อยู่ที่พี่ครูทั้งหมดเลยอะค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมช่วยหาครับ ไป
เออน้องว่าคะแต่ เดี๋ยวน้องว่าต้องเข้าฉากแล้วนะ
แป๊บเดียวเองครับ นะครับ
อืมก็ได้
ไปครับ ทางนี้เลยครับ
ค่ะ คุณยตวาคะ
ครับ
แก้วว่าจริงๆคุณไปทำงานก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะช้ากันไปหมด
อ๋อยังถ่ายไม่เสร็จเหรอครับอีกตั้งหลายฉาก
โอเคค่ะ
ทางนี้เลยครับ นี่ไง ว่าแล้วว่าต้องอยู่นี่
สักตัวไหม
เด็กรุ่นใหม่เขาไม่สูบบุหรี่กันแล้วพี่
โอ้ไอ้นี่หลอกด่ากูเตะยอดหน้าเลย ไงว่าไง
มีสาวสวยมาตามหาครับ
เออเห็นแล้วว่าไง
พี่ครูคะ คุณศิวาเขาเรียกประชุมคนที่จะมาทำละครให้เขาด่วนนะคะ แก้วก็ไม่รู้ว่าพี่ครูติดต่อใครไว้บ้าง ทีนี้จะตามแก้วก็ไม่รู้ว่าต้องตามใครมาประชุมบ้างอะค่ะ
แล้วเดี๋ยวไอ้ที่ว่าประชุมด่วนนี่คือเมื่อไหร่
อีก1 ชั่วโมงค่ะพี่
ฮะ1 ชั่วโมงโอ้เชียบ โอ้อะไรวะเนี่ยแล้วนี่คือตอนนี้คนขาดอยู่แล้วพี่ก็มาช่วยดูรายการเขาอยู่เนี่ย
เอายังไงดีคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เคลียร์เอง พี่อยู่ไหนโทรศัพท์กูอยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่มีหรอกพี่ พี่ลืมไว้ที่ห้องแต่งตัว
แล้วทำไมมึงไม่หยิบมาให้กูเดี๋ยวโบกเลย
ก็พี่ไม่บอกผมก่อนนะ
อันนี้มึงเถียงกูอีกเฮ้ยนิว ตามกูมาเร็วประชุมด่วน
ประชุมอะไรครับ
มึงไม่ต้องถามหรอกนะมึงถามจังเลยเนี่ยฮะ
โวยวายทั้งวัน
ยังไงก็ขอบคุณคุณว่ามากๆเลยนะคะ
ผมไม่รับได้ไหมครับ ผมขอเป็น ไปทานข้าวเย็นเป็นเพื่อนผมแทน นะครับ
แต่ว่าแก้วมีประชุมอะค่ะ
ผมก็มีถ่ายละครเหมือนกันกว่าจะเสร็จก็คงพอกันนั่นแหละ
แต่ว่าแก้ว
นะครับ เป็นเพื่อนกันไม่เป็นไรเลย
ได้ค่ะ
งั้น ผมขอเบอร์คุณแก้วไว้นะครับเสร็จงานแล้วจะได้โทรหา
ค่ะ
อ้าวโอ๊ย น้องว่ามาเร็ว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 เนี่ยเขาเรียกตัวไปถ่ายแล้ว
ครับ
นี่ผมสิ อาจจะแต่งหน้ากันดีกว่านะ
ครับ
เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ โอ๊ย ขอโทษค่ะ
ลงได้ไหมครับ
ลงได้ค่ะ
เดี๋ยวผมไปประชุมกันนะครับ
โชคดีนะคะ
เตรียมงานตอนนี้ จะเตรียมงาน
ทำไมทีมถึงมีแค่นี้
คุณหวังว่าจะให้ทีมงานมานั่งกันครบในขณะที่คุณเพิ่งนัดประชุมเมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้วนี่แหละครับ
ทำไม ก็ทุกคนเป็นพนักงานประจำของที่นี่อยู่แล้ว
คนอื่นเขาก็มีงานทำกันนะคุณ ไม่ใช่ว่าจะมานั่งรอว่าคุณจะเรียกประชุมเมื่อไหร่
คือ ผมพยายามติดต่อแล้วครับ แต่ว่าติดต่อไม่ได้เลยก็เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยทีมงานเขาเป็นฟรีแลนซ์ครับแล้วที่ประจำอยู่ช่องของเราก็มีแค่ไม่กี่คนครับ
เหรอ
ครับ
ก็ไม่เห็นมีใครแจ้งผมเนี่ย
<laughs> ผมว่า จริงๆเนี่ยก่อนคุณทำอะไรเนี่ยนะครับ คุณควรศึกษาระบบเขาให้ดีก่อนดีกว่าไหม
ไม่เป็นไร มีแค่นี้ก็แค่นี้ เอาล่ะ เรื่องที่ผมจะแจ้งพวกคุณเนี่ยนะ มี3เรื่องด้วยกัน เรื่องแรก เดี๋ยวคุณวันเนี่ยจะส่งบทให้กับทุกคน นะ พวกคุณก็ไปทำสิ่งที่ต้องทำมา เรื่องงบประมาณ Prep Schedule Location List Prop List Extra List อยากได้เร็วที่สุด
ให้ ผมหา Extra แล้ว นักแสดงนำล่ะครับ
คุณช่วยฟังผมให้จบก่อนได้ไหม เรื่องที่สองที่ผมจะแจ้ง เรื่องนักแสดงนำผมอยากให้คุณลองเช็คคิวเปรมมาดู ผมคุยกับเขาแล้ว เขาบอกว่าอยากเล่นกับผม
คุณจะเล่นคู่เปรมมาแล้วครับ
ใช่ ผมจะเล่นเป็นพระเอกเอง พวกคุณคงไม่คิดว่าผมจะทำได้ใช่ไหม ผมก็คิดว่าพวกคุณเนี่ย ควรที่จะหัดศึกษาข้อมูลก่อนที่จะทำงานกับใครนะ ผม take course acting จากนิวยอร์กมา ก็ประมาณนึงแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าถ้าเรียนการแสดงเพิ่มอีกสักเล็กน้อยก็คงไม่มีปัญหาอะไร
ครับถ้างั้นเดี๋ยวผมจะ เช็คคิวคุณเปรมาให้ครับ
แล้วเรื่องที่3เนี่ย ผมไม่อยากทำงานกับผู้หญิงคนนี้ หาผู้กำกับใหม่ให้ผมด้วย
ฉันควรจะเป็นคนที่พูดประโยคนี้มากกว่านะคะ
เรื่องที่พวกคุณต้องรู้เนี่ยก็มีแค่นี้แหละนะ ทั้งหมดนี้ภายในพรุ่งนี้เสร็จทันไหม
โห ใจเย็นๆนะครับคุณศิวะคือ งานพวกนี้เนี่ยเราจะต้องใช้เวลาในการเตรียมงานนะครับกว่าจะเช็คคิวนักแสดงกว่าจะรอ confirm นี่คือมันใช้เวลาเป็นอาทิตย์เลยนะครับ
แต่ผมได้ยินมาว่าทางช่องเนี่ย กำลังจะมีแถลงข่าว line up ของละครปีหน้า ผมอยากทำให้ทัน
คือ ยากที่จะทันครับ เพราะว่าจะต้องไปถ่าย teaser เสร็จแล้วก็ต้องเอามาตัดต่อแล้วเอาไปใช้โปรโมทอีกคือแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรเลย
ผมถึงได้ถามไง พรุ่งนี้เสร็จทันไหม ไม่ตอบผมถือว่าเสร็จแล้วกันนะ คุณวันคุณรีบส่งให้พวกเขาด้วย
ส่งอีเมลให้วันด้วยนะคะ วันขอด่วนค่ะ
สนับสนุนโดย มงกุฎทะเลปลาแมคเคอเรลในน้ำปลาร้าปรุงรส
นี่มันจะบ้าเขาไม่คิดว่าแม่ไปฆ่าใครได้ยังไงครับ
เขาก็แค่ทำหน้าที่ของเขาลูก
แล้ว แม่เคยไปมีปัญหาอะไรกับคุณณรงค์ศักดิ์ครับตำรวจเขาถึงได้สงสัย
จะต้องทนต้องเสียน้ำตา แค่ไหน อยู่ให้จะต้องทนต้องเสียน้ำตา แค่ไหน อยู่ให้คนอื่นเขาได้ลวงเล่นกัน